เราใช้เวลาไปมากมายกับการพยายามอธิบายตัวเอง พิสูจน์ตัวเอง และพยายามให้ทุกคนเข้าใจเรา แต่ยิ่งเราพยายามมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเหนื่อยมากขึ้นเท่านั้น เพราะความจริงแล้ว เราไม่สามารถควบคุมความคิดของคนอื่นได้ แต่ละคนมองโลกผ่านแว่นตาของตัวเอง ผ่านประสบการณ์และกรรมที่สั่งสมมา ชีวิตสั้นเกินไป ที่เราจะต้องเสียเวลาไปกับการพยายามให้ทุกคนพอใจ หรือทำให้ทุกคนเข้าใจเรา สิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่การทำให้ทุกคนเข้าใจเรา แต่คือการเข้าใจว่าเราไม่จำเป็นต้องได้รับการยอมรับจากทุกคน เราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรกับใคร เพราะคุณค่าของเราอยู่ที่ตัวเราเอง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมองเห็น หรือการยอมรับจากผู้อื่น สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปสำรวจความทุกข์ใจที่หลายคนต่างเผชิญอยู่นั่น คือความรู้สึกที่ว่าทำไมไม่มีใครเข้าใจเราเลย ความทุกข์ใจนี้ไม่ได้เกิดจากการกระทำของคนอื่น แต่มันเกิดจากความคาดหวังที่ซ่อนอยู่ลึกๆในใจของเราเอง เรามักคิดว่าถ้าเราทำดีพอ พูดดีพอ ใจดีพอ คนอื่นก็ควรจะเห็นคุณค่าของเรา แต่ความจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้น มีคนมากมายที่ไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวเรา ไม่ใช่เพราะเราไม่ดีพอ แต่เพราะแต่ละคนมองโลกผ่านแว่นตาของตัวเอง แว่นตาที่ถูกหล่อหลอมมาจากประสบการณ์ ความเชื่อ และกรรมที่สั่งสมมา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ไม่มีใครในโลกนี้ที่จะไม่ถูกตำหนิ และไม่มีใครที่จะถูกสรรเสริญตลอดกาล นี่คือความจริงที่แท้จริงของชีวิต แม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ยังถูกตำหนิ ถูกเข้าใจผิด และถูกดูถูกในบางครั้ง แล้วเราจะไปคาดหวังให้ทุกคนเข้าใจเราได้อย่างไร ความคาดหวังนี่แหละ ที่เป็นต้นตอของความทุกข์ เมื่อเราคาดหวังว่าคนอื่นควรจะเข้าใจเรา ควรจะเห็นใจเรา ควรจะให้คุณค่ากับสิ่งที่เราทำ แต่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่เป็นไปตามที่เราหวัง ใจของเราก็จะเจ็บปวด รู้สึกผิด ผิดหวัง รู้สึกโดดเดี่ยว และรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า แต่ถ้าเราเข้าใจความจริงข้อนี้ตั้งแต่แรกว่า คนแต่ละคนมีมุมมองของตัวเอง มีวิธีคิดของตัวเอง และไม่มีใครสามารถเข้าใจเราได้ทั้งหมด ใจของเราก็จะไม่ต้องทนทุกข์กับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เราจะเริ่มเข้าใจว่า การที่คนอื่นไม่เข้าใจเรา ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ดีพอ แต่มันหมายความว่าแต่ละคนกำลังเดินบนเส้นทางของตัวเอง ด้วยความเข้าใจและประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป ลองนึกภาพว่าเรายืนอยู่ที่จุดหนึ่งบนเนินเขา คนที่ยืนอยู่ด้านหน้าเราจะมองเห็นวิวด้านหน้าได้ชัดเจน แต่จะไม่เห็นวิวด้านหลังที่เรากำลังมอง ในขณะที่คนที่ยืนอยู่ข้างๆเรา ก็จะมองเห็นอีกมุมหนึ่งที่แตกต่างออกไป ทุกคนต่างมองเห็นภาพที่ต่างกัน ไม่ได้หมายความว่าใครถูกหรือใครผิด แต่ละคนกำลังยืนอยู่คนละตำแหน่ง มีมุมมองที่แตกต่างกันตามธรรมชาติ เมื่อเราเข้าใจแนวคิดนี้ เราจะเริ่มตระหนักว่าการพยายามอธิบายตัวเองให้ทุกคนเข้าใจ เหมือนกับการพยายามบังคับให้คนที่ยืนอยู่คนละตำแหน่ง บนเนินเขา มองเห็นวิวแบบเดียวกับเรา มันเป็นไปไม่ได้ และมันก็ไม่จำเป็น สิ่งที่จำเป็นจริงๆ คือ เราต้องเข้าใจว่า แต่ละคนมีสิทธิ์ที่จะมองโลกในแบบของเขา และเรามีสิทธิ์ที่จะเป็นตัวของตัวเอง โดยไม่ต้องรอการยอมรับจากใคร ความสงบสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการที่ทุกคนเข้าใจเรา แต่เกิดจากการที่เราเลิกคาดหวังว่าทุกคนจะต้องเข้าใจเรา เมื่อเราวางความคาดหวังนี้ลงได้ ใจของเราก็จะเป็นอิสระ ไม่ต้องผูกพันกับความคิดเห็นของใคร ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองกับใคร และไม่ต้องทนทุกข์กับการที่คนอื่นไม่เห็นคุณค่าของเรา ในชีวิตเรามักจะพบกับสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองถูกเข้าใจผิด บางครั้งเราทำงานหนักจนดึกดื่น พยายามทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่พอเสร็จแล้วกลับไม่มีใครสังเกตเห็นความพยายามของเรา มีแต่มองเห็นจุดผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ที่เหลืออยู่ หรือบางครั้งเราพูดอะไรออกไปด้วยความหมายดี แต่กลับถูกตีความไปในทางที่ไม่ดีทำให้เราต้องใช้เวลานานในการอธิบายว่าเราไม่ได้หมายความอย่างนั้น สถานการณ์เหล่านี้ทำให้เราเหนื่อยใจ เราเริ่มสงสัยว่าทำไมชีวิตมันถึงซับซ้อนขนาดนี้ ทำไมเราถึงต้องคอยระวังทุกคำพูด ทุกการกระทำ แต่สุดท้ายก็ยังมีคนเข้าใจผิดอยู่ดี บางคนเลยเลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะไม่พูดอะไรเลย เพราะกลัวว่าจะถูกตีความผิดอีก แต่แล้วความเงียบนั้นกลับถูกมองว่าเป็นความเย็นชา เป็นการไม่ใส่ใจ หรือเป็นความหยิ่ง นี่คือวงจรของความทุกข์ที่หลายคนติดอยู่ เราพยายามทำให้ทุกคนพอใจ พยายามให้ทุกคนเข้าใจเรา แต่ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกเหนื่อยมากขึ้นเท่านั้น เพราะความจริงแล้ว เราไม่สามารถควบคุมความคิดของคนอื่นได้ เราไม่สามารถบังคับให้ใครมองเราในแบบที่เราต้องการได้ พระพุทธศาสนาสอนเราเรื่องของอุเบกขา ซึ่งแปลว่า ความวางใจเป็นกลาง ไม่ใช่ความไม่สนใจหรือความเฉยเมย แต่เป็นการรักษาจิตใจให้อยู่ในระดับที่สมดุล ไม่ดีใจจนลืมตัว เมื่อมีคนชมเรา และไม่เสียใจจนท้อแท้เมื่อมีคนตำหนิเรา การฝึกอุเบกขาคือ การฝึกให้ใจของเรามั่นคง ไม่หวั่นไหวไปตามคำพูดหรือการกระทำของคนอื่น เมื่อเราสามารถวางใจเป็นกลางได้ เราจะไม่ต้องทนทุกข์กับการที่คนอื่นไม่เข้าใจเรา เพราะเรารู้ดีว่า ความคิดเห็นของเขาเป็นเพียงมุมมองหนึ่งจากหลายมุมมองที่เป็นไปได้ มันไม่ได้กำหนดคุณค่าของเรา และมันก็ไม่ได้บอกว่าเราเป็นใครจริงๆ ในพระไตรปิฎกมีเรื่องเล่าว่าพระพุทธเจ้าเสด็จไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชาวบ้านบางคนเห็นคุณค่าในพระธรรมและน้อมรับคำสอน แต่ก็มีบางคนที่ไม่พอใจ ด่าทอและกล่าวหาพระพุทธเจ้าในสิ่งที่ไม่ดี พระอานนท์จึงทูลถามว่า เหตุใดพระพุทธเจ้าจึงไม่ทรงแสดงธรรมให้คนเหล่านั้นเข้าใจ พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า หากมีคนนำของมาให้ แล้วเราไม่รับของ นั้นจะเป็นของใคร พระอานนท์ทูลตอบว่า เป็นของผู้ที่นำมา พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ฉันใดคำด่าทอของเขาก็ฉันนั้น หากเราไม่รับไว้ มันก็จะกลับไปเป็นของเขา เรื่องเล่านี้สอนให้เราไม่จำเป็นต้องรับเอาความคิดเห็นของทุกคนมาเป็นของเรา ถ้าคนอื่นไม่เข้าใจเรา นั่นเป็นเรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของเรา เราไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร และเราไม่ต้องทนทุกข์กับการที่คนอื่นไม่เห็นคุณค่าของเรา สิ่งที่เราควรทำคือ รักษาใจของเราให้สงบ รู้จักคุณค่าของตัวเอง และเดินหน้าต่อไปในเส้นทางที่เราเชื่อ
ว่าถูกต้องการเข้าใจหลักธรรมข้อนี้จะทำให้เราเป็นอิสระจากการตัดสินของคนอื่น เราจะไม่ต้องใช้ชีวิตเพื่อพิสูจน์ตัวเองอีกต่อไป แต่จะใช้ชีวิตเพื่อพัฒนาตัวเอง และทำในสิ่งที่มีความหมายกับเราอย่างแท้จริง ความจริงที่เราต้องเข้าใจก็คือ แต่ละคนมีประสบการณ์การชีวิตที่แตกต่างกันไป มีความเชื่อที่แตกต่างกัน และมีการสั่งสมกรรมที่แตกต่างกัน สิ่งเหล่านี้ทำให้แต่ละคนมองโลกในแบบที่ไม่เหมือนกัน คนที่เคยถูกทรยศมาก่อน ก็จะมองคนอื่นด้วยความระแวดระวัง แม้ว่าเราจะไม่มีเจตนาร้ายเลยก็ตาม คนที่เติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่น ก็จะมองโลกในแง่ดี ในขณะที่คนที่ผ่านความทุกข์ยากมามาก ก็อาจมองทุกอย่างด้วยความระมัดระวังมากกว่า นี่คือกฎแห่งกรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ ว่าการกระทำความคิดและคำพูดของแต่ละคนล้วนเป็นผลมาจากเหตุปัจจัยในอดีต เราไม่สามารถบังคับให้ใครคิดหรือสึกเหมือนเราได้ เพราะแต่ละคนกำลังดำเนินชีวิตอยู่บนพื้นฐานของกรรมและประสบการณ์ที่แตกต่างกัน การเข้าใจเช่นนี้จะทำให้เราเลิกตัดสินคนอื่น และปล่อยวางได้ง่ายขึ้น เมื่อเรารู้ว่าแต่ละคนมองโลกผ่านแว่นตาของตัวเอง เราก็จะไม่รู้สึกเจ็บปวด เมื่อมีคนไม่เข้าใจเรา เพราะเรารู้ว่าเขาไม่ได้จงใจที่จะไม่เข้าใจเรา แต่เขากำลังมองเราผ่านประสบการณ์และความเชื่อของเขาเอง ซึ่งอาจจะแตกต่างจากสิ่งที่เราเป็นจริง ๆ ก็ได้ ยิ่งไปกว่านั้น คุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับการยอมรับจากคนอื่น เราไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมายืนยันว่าเราเป็นคนดี เราไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมาบอกว่าเราทำได้ดีแล้ว ความดีงามที่อยู่ในตัวเรา มันอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว ไม่ว่าจะมีใครเห็นหรือไม่เห็นก็ตาม ลองนึกถึงดอกไม้ที่บานอยู่ในป่าลึก ไม่มีใครเดินผ่านไปมา ไม่มีใครมองเห็น แต่ดอกไม้นั้นก็ยังคงงดงามในแบบของมันเอง มันไม่ได้บานเพื่อรอคำชมจากใคร มันบานเพราะนั่นคือธรรมชาติของมัน ความงดงามของมันไม่ได้ลดน้อยลงเพียงเพราะไม่มีใครมองเห็น เราก็เช่นเดียวกัน คุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่คนอื่นจะเห็นหรือไม่เห็น จะยอมรับหรือไม่ยอมรับความดีที่เราทำ ความตั้งใจที่เรามี ความพยายามที่เราลงแรง สิ่งเหล่านี้มีคุณค่าในตัวของมันเอง ไม่ว่าจะมีใครรู้หรือไม่รู้ก็ตาม การเห็นคุณค่าในตัวเองแหละ ที่เป็นกรอบป้องกันใจที่ดีที่สุด เมื่อเรารู้ว่าเรามีคุณค่า เรามีความหมาย และเรากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้อง ความคิดเห็นของคนอื่นก็จะไม่สามารถทำร้ายเราได้อีกต่อไป เราจะไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองกับใคร ไม่ต้องอธิบายตัวเองให้ทุกคนเข้าใจ เพราะเรารู้ดีว่าเราเป็นใคร และเรากำลังทำอะไรอยู่ แต่การเห็นคุณค่าในตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราจะหยิ่งหรือดูถูกคนอื่น มันหมายความว่าเรามีความมั่นใจในตัวเอง รู้จักจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเอง และยอมรับในสิ่งที่เราเป็นอย่างตรงไปตรงมา เมื่อเรายอมรับตัวเองได้ เราก็จะไม่ต้องพึ่งพาการยอมรับจากคนอื่นอีกต่อไป การเดินทางสู่ความสงบภายในนั้น เริ่มต้นจากการเข้าใจว่าเราไม่สามารถควบคุมความคิดของคนอื่นได้ แต่เราสามารถควบคุมความคิดของตัวเองได้ เราไม่สามารถทำให้ทุกคนเข้าใจเราได้ แต่เราสามารถเข้าใจตัวเองได้ และเมื่อเราเข้าใจตัวเองดีพอ เราก็จะไม่ต้องการการยืนยันจากใครอีกแล้ว สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องฝึกฝนก็คือ การเปลี่ยนมุมมองของเราเอง แทนที่จะจมอยู่กับความรู้สึกน้อยใจหรือผิดหวัง เราควรหันมาถามตัวเองว่าทำไมเราถึงต้องการให้เขาเข้าใจ ทำไมความคิดเห็นของเขาถึงสำคัญกับเราขนาดนี้ และเราจะเรียนรู้อะไรได้บ้างจากความรู้สึกนี้ บางครั้งเราต้องการให้คนอื่นเข้าใจเรา เพราะเรากำลังมองหาการยืนยันว่าเราทำถูก เราเป็นคนดี และเราสำคัญ แต่ถ้าเราหาคำตอบเหล่านี้ได้จากภายในตัวเราเอง เราก็จะไม่ต้องพึ่งพาการยืนยันจากภายนอกอีกต่อไป การเปลี่ยนมุมมองนี้จะช่วยให้เราเลิกตัดสินคนอื่น และปล่อยวางได้ง่ายขึ้น เมื่อมีคนไม่เข้าใจเรา แทนที่จะรู้สึกโกรธหรือเสียใจ เราลองหันมาถามตัวเองว่า ความรู้สึกนี้มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับตัวเราเอง มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความคาดหวังที่เราแบกไว้ บางทีเราอาจจะค้นพบว่าเราต้องการการยอมรับมากเกินไป หรือเรากำลังผูกพันกับความคิดเห็นของคนอื่นมากเกินไป การตระหนักรู้แบบนี้จะช่วยให้เราปล่อยวางได้ง่ายขึ้น เพราะเราจะเห็นว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่คนอื่นไม่เข้าใจเรา แต่ปัญหาอยู่ที่เรายึดติดกับความคาดหวังว่าเขาจะต้องเข้าใจเรา เมื่อเราปล่อยวางความยึดติดนี้ได้ ใจของเราก็จะเบาลง จะสงบลง และจะเป็นอิสระมากขึ้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความทุกข์เกิดจากความยึดติด เมื่อเรายึดติดกับความคิดว่า ทุกคนควรจะเข้าใจเรา ทุกคนควรจะเห็นคุณค่าของเรา เราก็กำลังสร้างเงื่อนไขแห่งความทุกข์ให้กับตัวเอง แต่เมื่อเราปล่อยวางความยึดติดนี้ เมื่อเรายอมรับว่าไม่จำเป็นที่ทุกคนจะต้องเข้าใจเรา ความทุกข์ก็จะค่อยๆละลายหายไป การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สนใจอะไรเลย หรือเราจะเฉยชากับทุกอย่าง มันหมายความว่าเราจะไม่ยึดติดกับผลลัพธ์
ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำด้วยความตั้งใจดี แต่เราไม่คาดหวังว่าทุกคนจะต้องมองเห็นและชื่นชมในสิ่งที่เราทำ ในชีวิตของเรา เราจะพบกับคนมากมายที่มองเราในมุมต่างๆกัน บางคนชอบเรา บางคนไม่ชอบเรา บางคนเข้าใจเรา บางคนไม่เข้าใจเรา และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา เราไม่สามารถควบคุมมันได้ สิ่งที่เราควบคุมได้คือ เราจะตอบสนองต่อสิ่งเหล่านี้อย่างไร ถ้าเราเลือกที่จะรู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งที่มีคนไม่เข้าใจเรา เราก็จะใช้ชีวิตอยู่ในความทุกข์ตลอดเวลา แต่ถ้าเราเลือกที่จะเข้าใจว่า นี่คือธรรมชาติของมนุษย์ที่แต่ละคนมีมุมมองแตกต่างกัน เราก็จะสามารถใช้ชีวิตอย่างสงบและมีความสุขได้ การฝึกปล่อยวางความคาดหวังนี้ เป็นการฝึกที่ต้องใช้เวลา มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะทำได้ในชั่วข้ามคืน แต่ถ้าเราเริ่มตระหนักรู้และฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ เราจะค่อยๆเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง เราจะพบว่าคำพูดของคนอื่นไม่ได้กระทบใจเราเหมือนเดิม ความคิดเห็นของคนอื่นไม่ได้ทำให้เราสั่นคลอนอีกต่อไป เมื่อเรามีความมั่นคงภายในแล้ว เราจะมีพลังที่จะใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ไม่ต้องเสียเวลาไปกับการพิสูจน์ตัวเอง ไม่ต้องเสียแรงไปกับการอธิบายตัวเอง แต่จะใช้เวลาและพลังงานไปกับสิ่งที่มีความหมายกับเราอย่างแท้จริง คือการพัฒนาตัวเอง การทำความดี และการสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่น ตอนนี้เราคงเข้าใจแล้วว่า การที่คนอื่นไม่เข้าใจเราเป็นเรื่องธรรมดา และเราไม่จำเป็นต้องทนทุกข์กับเรื่องนี้อีกต่อไป แต่คำถามที่สำคัญคือ เราจะเริ่มต้นฝึกฝนตัวเองได้อย่างไร ในชีวิตประจำวันเพื่อให้สามารถปล่อยวางความคาดหวังนี้ได้จริง ผมมีแนวทางปฏิบัติง่ายๆ ที่เราสามารถนำไปลองทำได้ทันที สิ่งเหล่านี้ไม่ยากเกินไป แค่ถ้าเราทำอย่างสม่ำเสมอ มันจะค่อยๆ เปลี่ยนวิธีคิดและวิธีรับมือกับสถานการณ์ของเราได้ ข้อแรก ฝึกสังเกตความรู้สึกของตัวเอง เมื่อมีคนพูดหรือทำอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าถูกเข้าใจผิด อย่าเพิ่งตอบโต้ หรือแสดงปฏิกิริยาทันที ให้หยุดสักครู่ สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้เรากำลังรู้สึกอย่างไร เราเจ็บใจหรือเปล่า เราโกรธหรือเปล่า เรารู้สึกผิดหวังหรือเปล่า การสังเกตความรู้สึกแบบนี้จะช่วยให้เราเห็นว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้น มันเป็นเพียงอารมณ์ชั่วคราว ไม่ใช่ตัวตนของเรา มันมาแล้วก็จะไป เราไม่จำเป็นต้องยึดติดกับมัน หรือปล่อยให้มันควบคุมการกระทำของเรา แค่เราหยุดและสังเกตมันอย่างมีสติ อารมณ์นั้นก็จะค่อยๆเบาลงเอง ข้อที่ 2 หาคนที่เข้าใจเราจริงๆสักคนหรือสองคน แล้วใช้เวลากับเขา เราไม่จำเป็นต้องพยายามให้ทุกคนเข้าใจเรา แต่เราคุยมีคนบางคนที่เราสามารถเปิดใจคุยด้วยได้ คนที่เราไม่ต้องแสร้งทำไม่ต้องอธิบายตัวเอง และไม่ต้องกลัวที่จะเป็นตัวของตัวเอง คนเหล่านี้คือที่พึ่งทางใจที่ทรงคุณค่าของเรา การมีคนสักคนที่เข้าใจเราจริง ๆ มันมีค่ามากกว่าการมีคนเป็นร้อยเป็นพันที่รู้จักเราแต่ไม่เข้าใจเรา ดังนั้นแทนที่จะกระจายพลังงานไปพยายามให้ทุกคนชอบเรา ทุกคนเข้าใจเรา เราควรลงทุนเวลาและความสัมพันธ์ กับคนที่มีคุณค่าจริง ๆ กับเรา ข้อที่ 3 ฝึกเห็นคุณค่าในตัวเองทุกวันก่อนนอน ให้ลองนึกถึงสิ่งที่เราทำในวันนั้น อาจเป็นเรื่องเล็กๆ เช่น เราช่วยเหลือใครสักคน เราพูดจาดีกับคนที่เจอ เราทำงานด้วยความตั้งใจ หรือเราอดทนกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก ให้เราชื่นชมตัวเองสักนิดสำหรับสิ่งเหล่านี้ การฝึกเห็นคุณค่าในตัวเองนี้จะค่อยๆ สร้างความมั่นคงภายในทำให้เราไม่ต้องพึ่งพาคำชม หรือการยอมรับจากคนอื่นมากเกินไป เราจะรู้ว่าเรามีคุณ ไม่ว่าจะมีใครเห็นหรือไม่เห็นก็ตาม ข้อที่ 4 เมื่อมีคนไม่เข้าใจเรา ให้ลองเปลี่ยนมุมมองและถามตัวเองว่า เขาอาจจะกำลังเผชิญกับอะไรอยู่ เขาอาจจะกำลังเครียดกำลังมีปัญหา หรือกำลังแบกรับความทุกข์ของตัวเอง บางทีการที่เขาไม่เข้าใจเราไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย แต่เป็นเพราะเขากำลังดิ้นรนกับชีวิตของเขาเอง มองแบบนี้จะช่วยให้เราเกิดความเมตตากับเขาแทนที่จะโกรธ หรือน้อยใจ เราจะเข้าใจว่าเขาก็เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังเดินทางในชีวิตด้วยความยากลำบากของเขา เราไม่จำเป็นต้องเอาเรื่องของเขามาเป็นเรื่องของเรา และเราก็ไม่จำเป็นต้องให้มันมากระทบกับความสุขของเรา สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงก้าวเล็กๆ ที่เราสามารถเริ่มต้นได้ในวันนี้ มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชั่วข้ามคืน แต่ถ้าเราฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ เราจะค่อยๆเห็นว่าชีวิตของเราเริ่มเบาลง ใจของเราเริ่มสงบขึ้น และเราไม่ต้องทนทุกข์กับการที่คนอื่นไม่เข้าใจเราอีกต่อไป เพราะในท้ายที่สุดแล้ว ความสุขของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่คนอื่นจะเข้าใจเราหรือไม่ แต่ขึ้นอยู่กับการที่เราเข้าใจ และยอมรับตัวเองได้มากต่างหาก
น้อยเพียงใดจากทุกสิ่งที่เราได้พูดคุยกัน มาในวันนี้ ผมอยากให้เราจดจำข้อความสำคัญนี้ไว้ว่า ความทุกข์ที่เกิดจากการที่คนอื่นไม่เข้าใจเรา มันไม่ได้เกิดจากตัวเขา แต่มันเกิดจากความคาดหวังของเราเอง ที่ต้องการให้ทุกคนมองเราในแบบที่เราต้องการ เราใช้เวลาชีวิตไปมากมาย กับการพยายามอธิบายตัวเอง พิสูจน์ตัวเอง และพยายามให้ทุกคนเข้าใจเรา แต่ยิ่งเราพยายามมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเหนื่อยมากขึ้นเท่านั้น เพราะความจริงแล้ว เราไม่สามารถควบคุมความคิดของคนอื่นได้ แต่ละคนมองโลกผ่านแว่นตาของตัวเอง ผ่านประสบการณ์ และกรรมที่สั่งสมมา แทนที่เราจะใช้พลังงานไปกับการพยายามเปลี่ยนความคิดของคนอื่น เราควรหันมาใช้พลังงานนั้น กับการพัฒนาตัวเอง การเข้าใจตัวเอง และการสร้างความมั่นคงภายใน เมื่อเรามีความมั่นคงภายใน เมื่อเรารู้คุณค่าของตัวเอง ความคิดเห็นของคนอื่น ก็จะไม่สามารถทำร้ายเราได้อีกต่อไป การเดินทางสู่ความสงบภายในนั้น เริ่มต้นจากการเข้าใจ และยอมรับว่า ไม่มีใครในโลกนี้ที่จะเข้าใจเราได้ทั้งหมด แม้แต่คนที่ใกล้ชิดเรามากที่สุด ก็ยังมีบางส่วนของเราที่เขาไม่เข้าใจ และนั่นก็ไม่เป็นไร เพราะเราก็ไม่ได้เข้าใจเขาทั้งหมดเช่นกัน แต่ละคนต่างมีโลกภายในของตัวเอง มีความคิด ความรู้สึกและประสบการณ์ที่เป็นของตัวเอง สิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่การทำให้ทุกคนเข้าใจเรา แต่คือการเข้าใจว่า เราไม่จำเป็นต้องได้รับการยอมรับจากทุกคน เราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรกับใคร คุณค่าของเราอยู่ที่ตัวเราเอง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมองเห็น หรือการยอมรับจากผู้อื่น ผมอยากให้เราจำประโยคนี้ไว้เสมอว่า ดอกไม้ไม่ได้บานเพื่อรอคำชม แต่บานเพราะนั่นคือธรรมชาติของมัน เราก็เช่นเดียวกัน เราไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมาบอกว่าเรามีค่า เราทำดีไม่ใช่เพื่อรอการยอมรับ แต่เราทำดี เพราะนั่นคือสิ่งที่เราเลือกที่จะทำ เลือกที่จะเป็น เมื่อเราเลิกคาดหวังให้ทุกคนเข้าใจเรา ใจของเราจะเบาลง จะสงบลง และจะเป็นอิสระ เราจะไม่ต้องแบกรับภาระของการพิสูจน์ตัวเองอีกต่อไป เราจะไม่ต้องทนทุกข์กับคำวิจารณ์ หรือความเข้าใจผิดอีกต่อไป เพราะเรารู้ดีว่า นั่นเป็นเพียงมุมมองหนึ่งจากหลายมุมมอง ไม่ได้กำหนดว่าเราเป็นใคร ชีวิตสั้นเกินไปที่เราจะต้องเสียเวลาไปกับการพยายามให้ทุกคนพอใจ หรือทำให้ทุกคนเข้าใจเรา แทนที่จะทำเช่นนั้น เราควรใช้เวลาที่มีค่าของเราไปกับการทำในสิ่งที่มีความหมาย การอยู่กับคนที่เรารัก การพัฒนาตัวเอง และการสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้กับโลก ดังนั้น จงปล่อยวางความคาดหวังที่ว่าทุกคนจะต้องเข้าใจเรา จงเลิกพยายามพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ไม่พร้อมจะเข้าใจ จงใช้พลังงานของเราไปกับสิ่งที่คุณค่าจริงๆ และจงจำไว้เสมอว่า ความสงบสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการที่ทุกคนเข้าใจเรา แต่มาจากการที่เราเข้าใจและยอมรับตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ หากเรื่องราวนี้ทำให้ทุกท่านได้รับแง่คิด หรือความเข้าใจอะไรบางอย่าง ผมขอเชิญชวนให้ทุกท่านกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์ เพื่อส่งต่อความดีให้คนที่ท่านรัก และกดติดตามช่องนิทานธรรม เพื่อรับฟังเนื้อหาดีๆ ที่จะช่วยเติมเต็มชีวิตของทุกท่านในทุกวัน ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีสติ และมีใจที่เป็นอิสระจากความคาดหวังทั้งหลาย พบกันใหม่ในบทสนทนาหน้านะครับ สวัสดีครับ